ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเป็นประจำเช่นเคยกับโค้ชตี๋ IT Review App นะครับ วันนี้มาเจอท่านก็จะมีเทคนิคดีๆ ด้านการใช้งานคอมพิวเตอร์ หรือการใช้งานสื่อการสอนมาฝากท่านอีกเป็นประจำเช่นเคยครับ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ครับ ก็จะมีคุณครูหลายท่านเนี่ยทำการสร้างสื่อการสอนออนไลน์ โดยเฉพาะการใช้สื่อ PowerPoint ไปบรรยายเป็นวิดีโอ แล้วก็อัปโหลดคลิปนี้ขึ้นไปใน YouTube นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้สำคัญก็คือว่าคุณครูหลายท่านถามมาว่าความยาวคลิปบางคลิปเนี่ยมีความยาวประมาณเป็น 14-15 นาทีก็มีทำอย่างไรคือเราจะสามารถใส่เหมือนสารบัญเหมือนเราคลิกในหนังสือให้นักเรียนได้ไหมหัวข้อนี้ถึงวินาทีนี้ หัวข้อนี้ถึงวินาทีนี้จะมีวิธีการทำได้อย่างไรไหมนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปเรียนรู้เทคนิคการทำรูปแบบนี้นะครับ ไปเรียนรู้พร้อมกันว่าจะเป็นอย่างไรเช่นครับ ขออนุญาตที่จะปรับนะครับในส่วนของตัว คาเมล่าลงให้เล็กลงนิดนึงนะครับ เอาไว้มุมนี้แล้วกัน เพื่อที่จะได้เห็นชัดเจนเวลาที่เรานำเสนอข้อมูลนะครับ ผมมีคลิปวิดีโออยู่คลิปหนึ่งนะครับ เน้นย้ำว่าการที่จะทำได้ลักษณะแบบนี้เราจะต้องเป็นเจ้าของคลิปวิดีโอเท่านั้นนะครับ ไปเอาคลิปของคนอื่นที่เราดูในสื่อสาธารณะ หรืออยู่ใน YouTube ของคนอื่นเนี่ยจะไม่สามารถทำหรือปรับแต่งได้ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ได้ทำไว้นะครับนะผมจะขอยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างประกอบนะครับ ซึ่งผมใช้ชื่อคลิปว่า 6 โปรแกรม Random ออนไลน์สุ่มออนไลน์สนุกสนุกสุขกับสื่อการสอนนะครับ โดยในคลิปนี้ผมแบ่งเป็นหัวข้อเรื่องไว้นะครับทำอย่างไรเวลาที่เราต้องการใส่นะครับไทม์ไลน์หรือแท็กเวลาให้กับคลิปของเรา หรือเหมือนเป็นการใส่สารบัญให้กับคลิปเรานี้เราจะทำอย่างไร ขั้นตอนแรกถ้าเราเป็นเจ้าของคลิปนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาเจอคลิปนี้แล้วนะครับ ให้ท่านทำการไปคลิกที่ปุ่มคำว่าแก้ไขวิดีโอตรงนี้นะครับ แก้ไขวิดีโอ เมื่อเจอแล้วกดเข้าไปหนึ่งครั้งที่แก้ไขวิดีโอตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้YouTube นั้นเขาเข้าไปในส่วนแดชบอร์ดหรือการจัดการหลังบ้านในส่วนของคลิปดังกล่าวนะครับ เมื่อเรามาเจอในส่วนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าเราจะมีข้อความที่เราบรรยายใต้คลิปลงไปว่าเราจะใส่อะไรบ้าง ประเด็นอยู่ที่ตรงที่เราจะใส่นี่แหละครับ คราวนี้ผมก็จะทำการใส่ห้วงเวลานะครับ ขออนุญาต Copy ตรงนี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับ พอดีผมได้ ทำการ mark เวลาไว้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วคลิกขวาแล้วก็วางลงไป คราวนี้เราลองมาอธิบายประกอบครับ ว่าที่เราใส่ลงไปตรงนี้ความหมายของมันคืออะไร นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมใช้หัวข้อเรื่องที่ 1 ในคลิปนี้คือ Random Name Picker โดยในหัวข้อที่ 1 นี้ผมจะเริ่มตั้งแต่นาทีที่ 0.00 เป็นต้นไปนะครับ โดยให้เราใส่นาทีก่อนแล้วตามด้วยเครื่องหมายทวิภาค แล้วจึงตามด้วยในส่วนของวินาทีนะครับ จะสำคัญคือจะเล่นได้ก็ต้องต่อเมื่อท่านต้องเริ่มที่นาทีที่ 0.00 นะครับ แล้วก็เครื่องหมายทวิภาคต้องใส่ถูกต้องนะครับ ถ้าเราใส่ไม่ถูกเนี่ย มันจะไม่สามารถทำงานได้ ครับ คราวนี้ก็คือหัวข้อที่1เนี่ยเขาจะเริ่มเล่นตั้งแต่นาทีที่ 0.00 เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงนะครับ นาทีสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มขึ้นในหัวข้อเรื่องที่ 2 นั่นคือ นะครับนาทีที่ 2.55 นะครับ เพราะว่า นาทีที่ 2.56 นี้จะเป็นในหัวข้อที่2นะครับ แล้วก็หัวข้อที่ 2 นี้ก็จะเริ่มเล่นไปตั้งแต่เวลา 2.56 เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงเวลา 4 นาทีนะครับกับอีก 38 วินาทีนะครับ จึงจะทำการหยุดแล้วจึงจะเริ่มที่ในหัวข้อเรื่องที่ 3 ก็คือเริ่มตั้งแต่นาทีที่ 4.39 เป็นต้นไปทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนครบตามคลิปที่เราได้บรรยายหรือมาร์คหัวข้อตามเวลาไว้ให้สมบูรณ์นะครับ เมื่อท่านใส่เวลาจนครบและหัวข้อจนครบตามที่กำหนดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ท่านเลื่อนเมาส์มาคลิกในส่วนของการบันทึกจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับให้เล็กลงเพื่อที่จะได้เห็นมุมมองได้ชัดเจน ท่านใส่รายละเอียดครบในส่วนตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ท่านก็เลื่อนเมาส์มาในส่วนของการบันทึกนะครับมุมนี้ กดเข้าไปที่บันทึกหนึ่งครั้งปุ๊บ รอสักครู่หนึ่งครับ รอจนกว่า YouTube จะทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นข้อความด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้ท่านคลิกเข้าไปดูในส่วนของลิงก์ที่เป็นลิงก์ของ YouTube ดังกล่าวนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนั่นก็คือจะมีรายละเอียดใต้คลิปดูนะครับ ตรงนี้นะขออนุญาต stop ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ในส่วนของข้างล่างคลิปขึ้นมาแบบนี้ให้เราเห็นนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าสำเร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่สามารถสรุปได้จนกว่าเราจะทดลองว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ เผื่อมันมีการเหลื่อมล้ำเรื่องของหัวข้อในเวลาท่านก็สามารถไปปรับตัวเลขได้นะครับ ให้มันตรงกับหัวข้อตรงกับเวลาที่เราจะต้องการให้ผู้เข้าชมนั้นทำการรับชมนะครับ ผมจะลองมาคลิกที่หัวข้อที่ 3 ครับ ในหัวข้อ Google Random Number ผมจะลองคลิกที่นาทีที่ 4.39 ครับ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรดูนะครับ ผมจะลองคลิก 1 ครั้ง 1 2 3 คลิกนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ คลิปวิดีโอของเรานั้นเริ่มเล่นนะครับ มาที่นาทีที่ 4.39 เนื่องจากมันมีความเร็วมากเมื่อสักครู่นี้ผมคลิกหยุดไม่ทันนะครับ ก็จะเป็น 4.40 นะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านลองสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราลองเอาเมาส์คลิกในส่วนของแท็กเวลาหรือไทม์ไลน์เวลาใน YouTube ก็จะขึ้นเป็นหัวข้อในแต่ละช่วงที่เรากำหนดอย่างเช่นช่วงที่1เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของ Random Name Picker ในส่วนตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาแท็กที่ 2 ก็จะเป็น ABC ยาแบบนี้ แท็กที่ 3 ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องที่ 3 หัวข้อเรื่องที่ 4 หัวข้อเรื่องที่ 5 ไปจนครบตามจำนวนหัวข้อเรื่องที่เราได้ทำการกำหนดไว้ในตัวแท็กเวลาหรือไทม์ไลน์เวลาในส่วนของตรงนี้นะครับ อันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในเรื่องของการกำหนด แท็กเวลาหรือการกำหนดหรือการใส่สารบัญให้กับคลิปใน YouTube ของเรา อีกประเด็นหนึ่งก็คือมีคุณครูถามมาว่า ถ้าเราต้องการเปิดคลิปใน YouTube แล้วเราต้องการให้เด็กดูสมมติว่าคุณครูไปดูคลิปของชาวต่างชาติ อาจจะเป็นคลิปทางวิทยาศาสตร์หรือภาษาต่างประเทศเนี่ย ให้นักเรียนได้ดูนะครับ เนื่องจากว่าในคลิปบางคลิปมีความยาวประมาณเป็น 15 16 หรือ 20 นาทีเนี่ย เราต้องการให้เด็กดูในนาทีที่เราต้องการเนี่ยเราจะให้เด็กดูได้อย่างไรนะครับ สมมติว่าผมเข้ามาดูในคลิปนี้ครับ ผมก็เลื่อนมาเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงนาทีที่ผมต้องการ สมมติว่าในคลิปนี้ผมจะให้นักเรียนเริ่มดูตั้งแต่หัวข้อ วิทยาการข้อมูลนะครับนะคลิปนี้เป็นคลิปของโปรเจกต์ 14 นะครับ เป็นโครงการสอนออนไลน์ของสสวทครับ เป็นโปรเจกต์ 14 ม.5 พื้นฐานในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เสร็จแล้วท่านทำการคลิกขวานะครับ เมื่อเราได้นาทีที่เราต้องการแล้วนะครับ สังเกตว่ามี 2 ปุ่มก็คือ คัดลอก URL ของวิดีโอนะครับ จะทำแบบนี้ก็ได้แต่ท่านต้องไปกำหนดเวลาเองนะครับ อีกหัวข้อที่ 2 คือคัดลอก URL วิดีโอที่เวลาปัจจุบันนี้ครับประเด็น ให้ท่านทำการเลือกคลิกที่หัวข้อตรงนี้นะครับ คัดลอก URL วิดีโอที่เป็นเวลาปัจจุบันคลิกหนึ่งครั้งครับนะ กดลงไปหนึ่งครั้งครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราลองมาเล่นดูว่ามันตรงกับเวลาที่เรากำหนดหรือไม่นะครับ เวลาที่เรากำหนดเราก็คลิกลงไปนะครับหนึ่งครั้งลงไปที่ส่วนตรงนี้แล้วก็วางลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็กด enter หนึ่งครั้งปุ๊บนี่ครับ นั่นหมายความว่าคลิปที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้จะเริ่มเล่นที่นาทีที่เรากำหนดนั่นคือนะครับนาทีที่2นะครับเป็นต้นไป นะครับแบบนี้เป็นต้น นะครับแบบนี้เป็นต้น สังเกตว่านะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกว่าถ้าท่านทำการเลือกในส่วนของตัวนะครับตัวบนดูนะฮะมี 2 ตัวนะครับถ้าท่านเลือกตัวบนท่านไม่ได้เลือกตัวล่างคือเวลาปัจจุบันนะครับท่านเลือกตรงนี้ปุ๊บท่านจะต้องมากำหนดข้อความเพิ่มในส่วนหรือต่อท้ายกับลิงก์ที่ท่านกำหนดมานะครับเมื่อสักครู่นี้อย่างเช่น ข้อความที่ต้องเพิ่มก็คือท่านได้ลิงก์มาครบทุกอย่างแล้วนะครับปุ๊บเนี่ยตัวตรงนี้นะฮะท่านต้องมาพิมพ์เพิ่มในส่วนของตัว and ตัวนี้แล้วตามด้วยตัว t แล้วเครื่องหมายเท่ากับนะครับจึงจะตามด้วยเวลาเป็นวินาทีนะครับแล้วก็ปิดด้วยตัว s นะครับอันนี้คือช่วงเวลาที่เรากำหนดจะให้ผู้เรียนได้เข้ามาดูในคลิปของเรานะครับ เพียงแค่นี้ท่านก็สามารถ Copy ลิงก์ที่ท่านกำหนดตรงนี้ส่งเข้าไปใน LINE Group หรือใน Face Group หรือช่องทางกลุ่มต่างๆที่ท่านสื่อสารออนไลน์ไว้กับผู้เรียนนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถได้วิธีการนะครับสร้างแท็กเวลาให้กับ YouTube ของเราประกอบการนำเสนอเนื้อหาหรือและก็การสอนออนไลน์กับนักเรียนให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลสูงในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เอาละครับท้ายคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยในการนำไปสู่การจัดการเรียนการสอนทั้งออนไลน์หรือ onsite นะครับของนักเรียนของคุณครูที่แต่ละโรงเรียนนะครับขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็สร้าง เรื่องขององค์ความรู้ต่างๆให้เกิดกับผู้เรียนอย่างสูงสุดนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันในคลิปต่อไปครับถูกอกถูกใจอย่าลืมกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ